อุ้ย โดนแล้ว
อุ้ยใหญ่ด้วยผม
คู่ทูบลูเลย
ไม่คิดว่ามันจะกัด กระเดิด
โอ้ย
อุ้ยไม่คิดว่ามันจะกัดดีไปไงกำลังจะย้ายหมาย จะซ้ำไหมเนาะ
ไม่ได้มองเบ็ดเลยเมื่อกี้
ผมไม่ได้มองเลยผมไม่คิดว่ามันจะอยู่อย่างนี้
เอาดื้อๆเลย นึกว่าตัวเล็กเลยเมื่อกี้ตัวเบลอเลย
ใช่มันไม่น่าอยู่ตรงนี้ เย็ดเช่ และเกิดย้าย
อื้อหือ อุ้ย ตัวเยอะนี่มา
สายเอบอกไม่กัดผมบอกสายเอว่ากลับบ้านไปเลยดีกว่า ตีในนาย่ำแล้วด้วย
นี่มันนาย่ำแล้วนะนี่
นี่ แค่ลมหนาวบรรยากาศ หรือว่าอาปากไม่ขึ้น
ปากสั่นอยู่แล้ว ปุ๊บ โดนแล้วล่ะ เล็กไหมพี่อุ้ยได้อยู่ตัว
ได้นะ
เอ้ย
สายปานา ปานาจิปาตาอ้วนๆมาแต่เช้าเลย เจ้าเอาไปทำปลาเกลือกันไหมเรา
เก็บหมด
มีที่ใส่มาวะล่ะเก็บหมด
มีถุงอยู่
นี่มาดูดิ ตุ๊ดติ๋ว ดูครับนาย่ำแล้ว อดใจไม่ไหว อดใจไม่ไหวก็ตุ๊ดติ๋วเรารอ นาย่ำแล้วกันนี้สายเอจะทำยังไง หลอนอยู่ไม่จิตเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ นู่นนู่น ตรงนั้นอ่ะสวยที่เขาตีอยู่
สวยน่าตีมากอ้วนนะครับเดี๋ยว ฝากผลงานหน่อยนะครับผมกับ เหยื่อยางตุ๊ดติ๋วเรากับปานาตอนนี้กำลังฮิตกันเลย กับสาย PE 3บอยเทพสตอง ครับสายเล็กๆตีปลาเนียนๆมาโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงฝากไว้ด้วยครับผมเยี่ยม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เต้ มันจะไม่อยู่ริมๆมั่งเลยนะ อุ้ยอุ้ย โดนไหมอ่ะโดน
สวยไม่สวย
มีตัวจริงๆด้วย
โอ้
เอ้ย
ปลาน้ำท่วม
ปลาน้ำท่วมของแท้
ซัดเข้าไปแบบเต็มกำ
ตัวนี้
ดูคนกดดันดิ
ทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> ตายเลย
ไม่ได้ปลาเลย
นี่ตุ๊ดติ๋ว ตุ๊ดติ๋วกับปลานาเนี่ยมันเป็นของคู่กันเลยนะใสมันโอ้ยอ้วนตับเลย
งาม
ดู นี่หมายตุนนะจะบอกให้หมายตุนครั้งแรกเลยที่พามาได้ปลาเนี่ย
<laughs>
แก้ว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  ต้องถ่ายรูปกับหมายตุนหน่อยแล้ว
อุ้ยอะไรร่วง
เก็บ แต้มที่สองของวันนี้นะครับสายเอยังหาแต้มไม่เจอสมน้ำหน้า เราคอยทับถมและถาถมอย่างเดียว ผมไม่ได้เอาครีมมา
เอา
ไอ้มีครีมไหม ผมไม่ได้เอาครีมมาวางไว้หน้ารถเฉย ครีม เดี๋ยวจะงัดออกมาให้ดูฝากด้วยนี่ ตุ๊ดติ๋วบอยเทพบอเทอร์นี่กลืนลงไปเลย อึ๊บนี่ตุ๊ดติ๋วบอยเทพ กับสาย PE บอยเทพสตอง PE 3เยี่ยมฝากด้วยขอบคุณครับ อะไรวะ อะไรวะ
อุ้ย พี่เหยียบอะไร
อะไรอะตุ๊
ปลาไหล
ปลาไหล
สะดุ้ง
เดี๋ยวปลาไหลถ่าย
ก่อนเอ้ยขวัญมา
หลอนอยู่
น่ามีตัว
ไม่นะ หนังตัวชิบหายเลยพี่ อะไรกันครับ
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหมพี่ อุ้ยอุ้ยอยู่ไหมพี่
ไม่อยู่ตุน
อุ้ย ติดถุงแล้ว โอ้กัดให้นี่เลย
มันยังไงมันก็ต้องมีตัว
อื้อหือ
มั่นใจมาก
ไม่น่าพลาดทำไม
ลองดูนะมันจะซ้ำไหม
กัดสะบัดว่ะ ลอยเขาเดินมาดูคันนาหรือเปล่า
ทดสอบคันนา
อ้าวเอทะลุมานี่เลย
มาได้อะ
นั่นไงได้มาทะลุทางนี้ น่าจะมีคันเดิมอยู่มั้ง
ไหนอะ
นะยืนอยู่ตรงร่มแดงๆเลย
มันมาไวแต่ว่าเอ ไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะ มันจะเดินอย่างเดียวเลยนะยิ่งไม่ได้ปลายิ่งเดิน
เดินทะลุมานี่เฉย
เจอหมายไหนเราต้องเล่นเหยื่ออีกแบบ กัดแต่ไม่อยู่โมโหโดนเปลี่ยนตัวออก ยิงไม่เข้า เราต้องเล่นเหยื่อในตำนานหน่อยแล้วตุน เมื่อก่อนนี่ตุนตีเป็นชีวิตจิตใจเลยหมอนี่ ยังมีขายอยู่ยังมีขายอยู่ทั่วไป
เผ็ด เอาเซลิต
ลิตรนี่ ถือว่ามันตัวมันใหญ่หน่อย มันมาช้าๆได้มันลอยน้ำ
กระดึกกระดึกกระดึกตามหนี
เรามีเหยื่อมากมายให้ท่านได้เลือกใช้ สำหรับเหยื่อยางนี่หลายรุ่นเลย
โอ้ใหญ่ยางนี่เพียบ
เลือกเอา อย่าไปตะบึงตะบอนเหยื่อตัวใหญ่จะให้ปลาเล็กแดกนี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เลือกใช้เอาเลยเนี่ย
เลือกใช้เอาให้ตรงนี้ ไม่มีหรอกอะไรจะครอบคลุมไม่ใช่ไส้เดือน
<laughs>
ไอ้ใครที่บอกว่าเหยื่อแหมตัวเดียวกัดแม่งแดกทุกปลาเลย นานๆจะแดกทีนึง <laughs> เนี่ยผมนี่พูดความเป็นจริงนี่รับกันได้หรือเปล่า
มันต้องพกมาหลายๆหลายๆไซส์หลายๆตัว
ใช่ พกมาหลายๆไซส์เราเจอปลาเล็กเราก็ต้องเอาเหยื่อตัวเล็กกว่า เจอปลาใหญ่เราก็เอาเหยื่อใหญ่หน่อย
ตามสภาพหมายเลย
มันคงไม่อยู่แล้วล่ะ ถ้าเรากลับมาเราจะตีย้อนสอนมัน ออกมา
เงียบมันก็ออกมาเหมือนเดิมเนี่ย อุ้ย พี่
โอ้ยตุน แม่งเอาขาไปแดกหมดเลย
กินขาไปแล้ว
โอ้แล้วมันก็อิ่มมาดิ แม่งไม่ยอมกลืนนะ
เออ
โมโหจัด เสียทหารเอกไปกันหนึ่ง เดี๋ยว โอ้โหดูดไปขนาดนี้
งบเลยอ่ะ
เยอะ
ตัวใช้ได้อยู่นั้นน่ะ
แล้วเจอไก่โอ๊กแล้ว เจอตัวกำลังฮอตเลย เพราะมันน้ำลงเมื่อกี้ไม่รู้มันจะกัดซ้ำอ่ะนะ
กินขาเข้าไปเต็มท้องแล้ว ไม่ย่อยเลย
ย่อยอะพี่ว่า เจอไก่โอ๊กน้ำโล่งๆนี่เปิดโอกาสให้ไก่โอ๊กลงแล้ว
อุ้ยอุ้ย เอ้าใช่ตัวเดิมปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับคนละตัว
เยอะเออเนี่ย
ตัวเล็กกว่านั้น
น่าจะหลายตัวป่ะเนี่ย
มันเป็นช่องน้ำพอดี
อืม อืมอยู่ไม่ลง
แม่ง วิ่งสวนนะศูนย์
เฮ้ยติดติดหลุด
นี่ไงบอกไงไก่โอกพี่ใหญ่ลงไปมันต้องมีผลงาน
อืม
โอ้ย ใบพัดอย่างนี้ ปลาชอบ แก้ว ฝากไปด้วยนะครับผมผลงานไก่โอ๊กบอยเทพบาเทอร์ครับกับสาย PE 3บอยเทพตอง 0.17 กับปลาช่อนนาที่เขาว่ากำลังโหดกันที่ไหนเนี่ยตุน
บางรื่น
บางเลนกำลังโหดเลย ช่วงนี้เราเลยมาตามหากันรถอยู่ไหนไม่รู้
หนูเดินเข้ามาคือ
โอ้โหเดินมาเป็น10 โล ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ เป็นที่ระทึกสักแป๊บนึง
เฮ้ยพี่ยังมีอีกตัวหนึ่งนะยังมีอีกนะ
นี่ครับนี่ มันอยู่ตรงปากกันนะพอดี แล้วก็มันเดินใช้พื้นที่อยู่ สายเอ็มยิ่งเห็นเราได้อีกมันถ้ายังไม่ได้มันจะเดินเร็วกว่าเดิมอีกนะ เป็นความได้เปรียบทางด้านหาง
นี่กัดตรงไปตรงนี้
ไปตั้งหลักไกลๆด้วย
เออ กัดตรงบัวนี่
ใครจะไปชะลอได้
ดูอยู่นั่นน่ะพอๆกับตัวนี้แล้วนี่
ตัวกินขารีบคายขามาเลย
เอาขามาคืนเลย
ขามาคืนกู โอ้โอ้
นี่ นั่นบอกว่าปลาช่อนนั้นอ่ะ
อะไรวะ
อุ้ยนี่ใหญ่ อุ้ยอุ้ยไม่โดน อุ้ยมันหลายตัวนี่หว่า เออ หลายตัวนั่นมันออกมาจากหญ้าเนี่ยเหรอ
มันออกไอช่องนั้นเป็นช่องน้ำ
อ๋อ เมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลยนะตัวใหญ่อยู่ นั่นไง อุ้ย มันกัดขาเหรอ
กัดขายังมันยังไม่โดนเหยื่อเลย
มันอยู่ในหญ้ามันพุ่งมาจากหญ้า
นี่ฮะเล้าได้ดีนะ อะไรจิลิก
จิลิก
ยังอยู่บอยเทพบาเทอร์ มันกัดขาแล้วมันก็ไม่กลืนนะ
ใช่ แสดงว่าปลา
ไม่มีขยะไม่มีอะไร
แสดงว่าปลามันไม่เข้านานี่
ปลาไม่เข้า รอดแห้วเองอ่ะ
อะไรเพียบเลย
หลุด
หลุดเพียบเลย
เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนเวิร์ก
นี่ข้างหน้านี่
ตรงนี้นะ
แล้วมันเจาะมาตรงนี้มั้ยหรือเปล่าน่าจะมีตัวอยู่นะฝั่งนี้
คิดว่าน่าจะมีออยู่
นั่นไง กลางน้ำเลยเจ๊
ไม่อยู่
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ กัดกลางน้ำเลย
บอกอยู่แล้วตัวนั้นต้องมีแล้วมันก็มีจริงด้วย พาเองศูนย์ไม่ได้ส่ง
เฮ้ย หลุดหรือเปล่าอุ้ย อุ้ยหลุด้
โอ ยตุนดูดิ
โอ้
โอ้ยอ่อนสุดท้ายผมเริ่มรู้ว่าผมอ่อนวันนี้
กัดดูดด้วยนะ
ดูด้วย กลืนแล้วด้วย โอ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ยกูทำปลาหลุดเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้มัวได้หันไปตกชะโด ลืมวิชาเลย
ลืมวิชาปลาช่อนเลย
เฮ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมยังมีอยู่ไหม
ไม่น่าไปตกปลาชะโดเลยตะขุนไม่ต้องชวนนะ โอ้ลืมวิชาปลาช่อนเลย ขนาดกระเด็นจนคอแทบหักอย่างนี้ยังไม่อยู่
เอ้ย เอ้ยโอ้โห
โอ้ย มึงขนาดนี้แล้วมึงยังไม่อยู่อีกเหรอ
ลากมาเลยนะ
ไม่มีอะไรออกเลยตุ่นมันอมใบ
กัดยังไงของมัน
เอ้ยมึงบอกไม่กัด
โอ้โห
นี่ไงกูหัวเสียเลย
กัดมาไทยอยู่นี่
กัดจนแบบมราธอนเลยเนี่ย ตรงไหนก็กัดอะตีไปเถอะ
นั่นนี่ ไปไหมไปไหม หรือไปนั่นนะวิ่งแล้วเลยสิ วิ่งนะ เอ้า มันคายเหรอ
เรา ต้องศึกษาเข้ามาอีกเยอะเลยปลาทุ่งนาเนี่ยนี่คือการปล่อยให้แบบ ปล่อยให้กลืนเลยนะ
เหมือนมันลากไปอยู่แล้วไม่เอา
แต่มันสุดท้ายมันก็คายนะ มันกัดไม่เต็มปากนะตัว
นั่นไงนั่นไง
ตุนดูมันดิ ส่งก็แล้วอะไรก็แล้วเอมึงตกยังไงวะกูถามมึง
เอไปไหนวะเนี่ย
โทรตามเอมาดิ ส่งมาตกนี่ยืนตกนี่ไม่ต้องไปไหน เรียกหมด
โอ้โห ขายไหมล่ะ เฮ้ย
ตายอีกแล้วตูนโอ้โหผมไม่รู้จะพูดอะไรก็มันเลยอะ
มันขาย
อะไรวะ
เฮ้ยมันกัดยังไงวะ
ไล่จนถึงตัวแล้วมันคายทำไม่โอ้โห
มันไส้ไม่มีตีใคร กลืนไหมล่ะเขาเนี่ย <laughs>
มันกัดเนอะมันก็เฉยๆตัว
กัดปุ๊บ
เล่นสนุกกันเลย
เออ
มาล้อเล่นกับความรู้สึกผมได้ยังไง นี่ต่อไปตีเบ็ดเปล่าๆนะ
เป็นว่าฟาวตีใส่
ตีใส่มาก
เอ้า เฮ้ย ยังไง เฮ้ยกัด
กัดแล้ว ท้องเลยนะ
อุ้ย ตัวเท่าไหนวะ
คือถ้าหลุดจากพื้นที่มึงแล้วมึงก็ไม่กัด
ใช่
อยากให้มึงกินให้ตีให้ตรงปากเลยประมาณนี้
กว้างไหมกว้างนี่วะ อุ๊บ โดนไม่ลงเลยนี่เอ้ย จริงเลย
ผมงงมากเลยนะ ผมให้จนตึงแล้วนะ
หลาย หลายตัว เฮ้ยทำยังไงมันวะ
ปลาที่นี่มันกัดยังไงวะ คายได้ทุกตัวไม่มีการตึงมือเลย
แต่มันคาบอะคาบไปเล่นเฉยๆอะ
ใช่มันไม่ยอมกัดไม่ยอม
เนี่ย อู้อุ้ย ต้องอยู่แล้วแหละพี่อุ้ย
โอ้โห ตุนดูดิมันเป็นไปได้ยังไงวะ
โอ้ ตัวสวยเลย นี่มันกัดยังไงวะ
เราวิทย์ขนาดนี้ไม่ยังเบ็ดยังไม่เข้าอ่ะ โอ้โหเห็นปากกันเนาะ
เห็นเลยอ่ะตามมากัดด้วย นั่น นั่น เท่าไหนวะพี่
มันหลุดนะตู
เหมือนตัวไม่ใหญ่อ่ะ
ก็ดูดิเหยื่อเราได้ออกอะไรหน่อย
เฮ้ยลองกระเดิดดีไหม ยิ่งเดินยิ่งเจอ
พี่ปลาช่อนมาพี่ระวังต้น
นั่นน่ะ นั่นน่ะ อยู่เว้ย มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยจริงไหม
กิ่งไม้ แม่งเอ้ย
โอ้
ตัวที่20
ตัวที่20เลย
มาแล้วนะกิ่งไม้ยังทำหลุดคือนี่โป้ง โอ้ยตัวเท่าไหนก็เอาอะ ตามน้องกูมาช่วยแล้วพวกมึงตาย เมื่อกี้มึงลุมกูคนเดียว20 กว่าตัว ใหญ่ก็ตัว มึงเจอน้องกู กำลังหลอนด้วยมึง
หาทางกลับบ้านไม่ถูก
ไอ้ตรงที่คณาไม่ขาดเนี่ยไม่ ฟาดแม่ง
เหมือนว่ามันข้ามไปข้ามมาทำสักอย่างนี่แหละ ตีคอก นั่นไงกันลูกเอาอยู่จริงเหรอเฮ้ย จริงๆเหรอ
โอ้กูว่าไม่ใช่แล้วกูวันนี้
เอาแล้วไงพี่
มันต้องให้น้องมาจัดการ
โอ
เป็นไง้สัตว์มึงเจอน้องกูโคตรหลอนกูบอกแล้วแม่งโคตรหลอน
ย
ชอบของหลอนกูตีมาทั้งวันเลยไอ้ห่ามึง
ชี้หายแล้ว
อ้วนนะอ้วนนะปลาแต่ละตัว
ระวังหลุดเด้อ
ปานาติปาตา มา
อะไรอะตุ๊ดติ๋ว
กับตุ๊ดติ๋วกินเต็มคำอร่อยเต็มกราฟ
ตัวนี้มี
ตุ๊ดติ๋วพระเอกเนี่ยเหรอมัน
พระเอก ติ๋วพระเอกอีกแล้ว
ชี้หายแล้ว
พอ
เย็ดโคกชิบหายแล้วตุน
ปานาติปาตาตีมาครึ่งวันกว่าตัวแรก
เนี่ยตรงเนี้ยกัดโคตรดีดูแม่งอ้วนๆทุกตัว
อ้วน
เนี่ยถ้าเรามีเวลานะไปกินข้าวเลยกลับมาตอนเย็นกัดผมว่ากัดระเบิดระเบ้อ
ใช่ ถ้าตอนเย็นน่าจะกัดดี ถ้าอย่างนี้นะ
เฮ้ยทีเดียวมันได้ตัวเลยกูหลุดบานเลย
เอาแล้วที่เหลือตัวที่เหลือไปไหนแล้ว
อยู่ในรถเลย
เหรอ
ตายแล้วมึง
ให้เอามาแช่ไว้ข้างนอก